สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวตัว nissan x trail นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ จะมาใส่จอตรงรุ่นนะฮะขนาดจอ สิบ นิ้วเลยนะฮะกรอบสวยมากนะฮะตรงรุ่นหมดเลย ตรงนี้นะฮะสามารถใช้ หมุนแอร์ทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีโชว์ประตูด้วยฮะประตูเปิดปิดโชว์ได้ นี่ครับ ระบบ สามหกศูนย์ เหมือนเดิมเลยนะครับ เรากดที่ตัว home ตรงนี้ค้างนะฮะกดตรงนี้ค้าง นะครับภาพก็จะตัดมา สามหกศูนย์ ได้เปลี่ยนมุมได้นะฮะกดตรงนี้ นี่นะฮะถ้าจะใส่เกียร์ถอยนะฮะ สามหกศูนย์ก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะ กดเป็นมุมได้เหมือนเดิม นี่นะฮะใช้ระบบเดิมได้เลย นี่ครบ นะครับ แล้วก็ สามารถใช้ในส่วนของตัว YouTube ทุกอย่างนะฮะ Netflix ได้นี่ฮะ Netflix ลงไว้ให้ แล้วก็จะมี YouTube ด้วยนะฮะมาดูในส่วนของ control พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลง เปิดเพลง อืม นี่ครับเดี๋ยวเคลียร์แอปแป๊บนึงนะฮะ เราเข้าในส่วนของ YouTube นะครับ นี้ นะครับแล้วก็เปิดสักเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ฮะ
โดราเอมอนตอน ช้อนชิมรสชาติ สเต็กที่ออสเตรเลียก็อร่อยอยู่หรอกนะ
เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ แล้วก็
แต่ว่าหูฉลามที่ฮ่องกงก็ตรึงใจมากๆเลย
back ตรงนี้ ซอสก็เลือกได้นะฮะซอส
ฉันว่าฉันจะไม่เคย
ต่างๆได้ใช้งานได้นะ control พวงมาลัย แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายตรงนี้นะครับ กดได้เช่นกันนะฮะ รับสายวางสายใช้งานได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีส่วนแอป Netflix นะฮะใช้งานได้นะฮะเป็นเอ่อไซจิกเป็นการนำทางแบบออฟไลน์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เอ่อ Google Map นะฮะสามารถใช้เข้าในส่วนของ Google Map ได้ใช้งานได้เลย นะครับ ตรงนี้ เดอะมอลล์งามวงวาน สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้นะครับ ตรงนี้นี่ฮะเร็วมาก นะครับโอเค ถ้าใครใช้ Nissan x trail นะสามารถมาติดจอตรงรุ่นตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมก็อย่าลืมกันช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ